ตอนนี้ครูแจ้งก็มาถึงอำเภอปายครับ แต่ดูแล้ว ความพลุกพล่านของการจราจร มาทิกคนเยอะมากเลย อันนี้ก็มาดูลำน้ำปาย กำลังมีการพัฒนานะครับ นี่มีการทำลานขนาดใหญ่ คงจะต้องรองรับ เป็นคอนเสิร์ตได้สักแห่งหนึ่งนะครับ เห็นเครื่องจักรกลกำลังทำงาน ตามมาฝั่งนู้นนะครับ ความพลุกพล่านเราก็ไม่ค่อยชอบใช่ครับ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเลยครับ การบริการก็คงจะ ราคาคงระดับ มาตรฐานมากทีเดียวครับ สตรีทฟู้ดการ์เด้น มากลางคืนก็คง มีอะไรน่ากินเยอะแยะเลย ตอนนี้ ก็คงไม่มีรายการอะไร ความร่มรื่นที่ตรงนี้ก็ใช้ได้เลยครับ อาจจะเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่ง ทางอำเภอคงกำลังเตรียมงานจัดการแสดง